สวัสดีครับเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ที่เราอยู่ปากเซกัน วันนี้ก็ได้ขอให้ทางไกด์ได้ ช่วยจัดให้ทางคณะได้ตักบาตร นะครับ ตักบาตรข้าวเหนียวเป็นวัฒนธรรมและประเพณีของ ของลาวนะครับ ทั้งตอนบนและตอนใต้ คณะเราอยากตักบาตรในช่วงเช้านะครับ เราก็เลย ให้ทางไกด์ได้อนุเคราะห์จัดให้ นะครับไหนๆมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญด้วยนะครับ เป็นการตักบาตรข้าวเหนียว นะที่มีข้าวเหนียวแล้วก็ ขนมที่สามารถใส่ลงไปในบาตรได้เลย จริงๆคณะเราตั้งใจจะไปทำบุญในวัดนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงนะครับ